อาหารญี่ปุ่นกลายมาเป็นอาหารข้ามประเทศที่ได้รับความนิยมมากในเมืองไทย โดยรสชาติที่ถูกปากและความเชื่อที่ว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพ ทำให้อาหารญี่ปุ่นกระจายไปอยู่ทุกที่ทุกจังหวัด โดยเฉพาะเมนูที่กินง่าย คำต่อคำอย่างซูชิที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ซูชิเป็นอาหารที่รับประทานง่าย มีหลากหลายหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าปลา หน้ากุ้ง หรือว่าหน้าไข่ ซึ่งราคาซูชิที่มีขายในเมืองไทย ก็มีตั้งแต่คำละ ห้า บาท จนถึงคำละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว จากความนิยมบวกกับราคาที่ไม่แพงมาก ทำให้ซูชิขยายตัวได้อย่างรวดเร็วละครับ เรียกได้ว่าทุกตลาดนัดต้องมีซูชิ แต่ตัวซูชิเองกลับสร้างความสงสัยมากมายให้กับคนกิน
ก็อยากรู้ว่าวัตถุดิบมันมาจากไหนอะไรเงี้ยครับ
พยาธิบ้างอะไรบ้างพวกปลาดิบพวกนี้แต่หนูคิดว่าปลาทะเลน้ำลึกไม่น่าจะมีพยาธิได้
ทำง่ายมั้งคะวัตถุดิบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยมาทำขายกัน
จากการลงไปสัมภาษณ์ทำให้เราทราบข้อสงสัยและรวบรวมข้อกล่าวหาได้ถึง สาม ข้อหา นั่นก็คือ คดีซูชิปลอมไม่ได้คุณภาพ คดีปลาย้อมสีหลอกลวงผู้บริโภค และคดีสุดท้ายนะครับ คดีเสี่ยงติดเชื้อโรคและพยาธิ ทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงข้อกล่าวหาหรือข้อสงสัย หาคำตอบได้ในรายการแฟ้มลับคดีอร่อยช่วงหน้าครับ